ปีนี้ก็บ่คุ้ม
อืม
หมดเลยเด้
อืมบ่แต่หึงเลย
บ่ เอากันหมด
อืมเดี๋ยวนี้เด้สะข้าวเดี๋ยวนี้เด้สะยังมีกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังกินอยู่
อันนี้คือเป็นข้าวสารเลยแม่นบ่ โอ้ยังประมาณจักสอบแม่
บ่ฮอดชอบอันนี้ก็ทางดำๆนี่แหละ
บ่คันมันเบิดได้สามาแต่ไสซั้น
หายืมหมู่แล้วมัน
ต้องยืมแม่นบ่
โดย ยืมหมู่ผู้เกี่ยว
โอ้ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะอ่าหรือว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองนะพาทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่เฮือนของทางอ่าน้องโมเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าว่าแล้วก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็หลายมื้อหลายวันนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่า ทางบ่จิตเนาะ อ่าบ่ได้มาอัปเดตอ่าหรือว่าเยี่ยมยามอ่าไทยเบิ่ง อ่าทาง น้องหมู่เพิ่น ก็เห็นทางคณะทีมงานเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามาเยี่ยมยามอยู่แต่ว่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็มีเวียกอ่ามาทางดงเห็น ก็ถือเอาโอกาสนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่ามาอัปเดตเบิ่ง อ่าคือมาอยู่ในช่วงมื้อนั้นก็ได้ยินน้องเพิ่นบอกว่าอ่ามื้อวันที่เจ็ดบ่เนาะพ่อพี่น้องอ่านัดกันกับหมอหั้นนะอ่าแต่ว่า อ่าทางฝ่ายเฮาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่อ่าและก็เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางคณะทางแม่เพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้องอ่าว่าสิเป็นมื้อใดอีกแต่ว่ามามื้อนี้ก็น้องเพิ่นนี่ก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นไปทางใดเดี๋ยวทางอ่าบ่จิตเนาะอ่าสิเข้าไป ถามไทยเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพ่อพี่น้องก่อนสิเข้าไปกะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้อย่าฟ้าวกดข้ามโฆษณาเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะพ่อพี่น้องจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมนำกันเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอา คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกาซื้อ อ่าเป็นขนมแล้วก็เป็นนมน้ำแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ามาฝากมาต้อนทางคณะ แม่แล้วก็ทางน้องหมู่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้ ปึ๊บอ่าเบิ่ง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  อืมมีขนมน้ำแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ากองกันอันเนี้ยอยู่เนาะ ป้าชาเดียวสิเข้าไปถามไทยเบิ่งทางแม่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าน้องหมู่เพิ่นไปทางใดมื้อนี้ก็ได้ เออตัวประตูบ่แม่นี่ ประตูอัดบ่นี่นะ
นี่แหละ
เออแต่ว่าประตูใหญ่นี่บ่มีแม่นบ่
บ่มี
เออประตูใหญ่บ่มีพี่น้อง มีแต่ว่าค่ำคืนมาน่ะมีแต่ เอาอันน่ะอันนี้เนาะเอานี่มางับนี่
โด
พอบ่ให้มาขึ้นแม่นบ่
โด
เออ แต่ว่าขึ้นไปนี่ก็โล่งเลยเด้อเนาะบ่มีหยังขังบ่มี
ชาติทางนี้
เอาสาดขังขังอีกแม่นบ่เออ โอ้โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาแม่เอ้ยสบายดีก่อนเนาะ
สบายดี
อืมสบายดีสบายดีเอ้าลูกซื้อมาต้อน อ่า <laughs> เออเอาแม่ยับไปอีกอ่าลูกนั่งน้ำเนี่ย
ยัง
อืม เอ
<laughs> ฮ้อน
อ ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ดีได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวได้แม่
กินแล้ว
บ่อืมออกพรรษาบ่
โดย
ออกพรรษาได้มื้อนี้เนาะ
มื้อมื้อนี้แหละ
มื้อนี้ออกพรรษา
โดยนั่นแหละนางโมเพิ่นก็ไปออกพรรษา
ออกพรรษาอยู่ไสน้องโมเพิ่นบ่อยู่เฮือนมื้อนี้
บ่ได้อยู่เฮือนไปบ้านนากระเสาะ
โอ้บ้านนากระเซาะนี่ไกลได้แม่เอ้ย
โดยไกล
พุ่นบ้านนากระเซาะนี่มัน อ่าเอาจริงๆก็ใกล้ๆบ้านลูกเลยได้ไหม ป้าโต บ้านนากระเซาะไปทางอนนา แถวบ้านเรานี่บ่เข้าไปทางนี้แม่นบ่
โดย โดย
เออโอ้บ้านเราระวังเด้ เมื่อวานนี่นะเขาเจ้า อ่าลัดรถคนอยู่
อ่า
ลัดอยู่เพราะว่าทางบ่จิตเองน่ะไปบ้านปลาไหลแหละเขาเจ้าบ่ให้ไปทางนั้น
จักว่าไปทางนี้หักไปทางนี้แล้วเคยไปทางนี้
อ่า ไปบ้านเรา อ่าเบิ่งเบิ่ง มันมันเป็นป่านี่นะ
แม่น
เออ
ป้าไปบ่เห็นกาวก็ไปใส่
ไปกับไผซะ
กับ หลานผู้น้อยๆเฮือนน่ะผู้พาไป้ไปเป็นหมู่ค่ะ
โอ แม่แม่นเมื่อวานนี่เขาเจ้า อ่าเป็นผู้ชายเมื่อวานลัด ขี่กันสองคน อ่าแต่ว่าเอารถจักรไป อ่ามันอยากเลื่อยอยู่แถวนั้นนะ
บอกอยู่ได้
อืม
แม่ก็คันว่า
อืม
แล้วอันนั้นคือย่านนี่แหละว่าไปผู้หนึ่งผู้เดียวย่าน
ย่านย่านแม่ อ๋อแถวนั้นอยากเถื่อนนี่ <laughs> โอ้
มันมีปลาหก
อ่าปลาฮุกได้ไหมแม่นอยู่
ปลาหก มันดงเลย
แต่ก็เอาคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะบ่ได้ก็อืมมีแต่ว่าปอตุ
เป็นยังดอก
ไปบ้านนากระโซที่ใกล้ๆกันเนาะ
โดย
ใกล้กันกับบ้านลูกเลย
ลูกอยู่บ้านใช่
บ้านโคกเด้บ้านกับไอ้เตียงน่ะ
แม่ห้องไปจัก
บ่จักเลยแม่นบ่
มาจัก
ตรงกันเลยเลยพี่น้องตรงตรงกันกับอันน่ะบ้านนากระโซเลย
โดย
อ่าประมาณจักขี่รถประมาณสามสิบนาทีก็ฮอด อืม โอ้บ่แล้วก็ เพิ่นไปอันน่ะเอาหยังเอาหยังให้แบบ แบบไปหาอยู่พุ่นน่ะมันเป็นแบบใดน่ะเป็นเป็นวัดบ่ไปวัดบ่หรือว่าจังได
ไปแบบยาโพนี่แหละยาโพแต่ก่อนนั่นแหละไปเป่าน้ำเพิ่นนะลูกแต่เป็นอันนี้หันตะบิดแหละ
เอ อ เฮาก็บ่ได้ปะบ่ได้ทิ่ม
บ่ได้ปะบ่ได้ทิมอันนี้แหละหึงแหละแหละไปอันออกพรรษาซะว่ามันนี่ฮะ
อืม อืม
หลายเดือนแล้วเด้บ่ได้ไป
คือแบบใดอันนั้นน่ะเพิ่นให้เฮาไปทุกชิ้นหรือว่าทุก
ไปทุกชิ้นแต่ก่อนฮะวัน้ชิ้นดับชิ้นเพ่งแหละไปเป่าหนะลูก
โอ สินดับสินเพลงน่ะไปเป่าอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นว่าว่าเป่าดีเนี่ยงมไปหานะลูกไปแล้วบัดนี้แหละเขาเป็นลูกเพิ่นเพิ่นให้เป็นลูกเพิ่นแล้วก็วันชิ้นวันหยังฮะแล้วไปส่งดอกไม้
บัดนี้ อืม อืมแต่ว่าจากที่เป็นแบบนี้มานี่ก็หลายชิ้นแล้วบ่ได้ไปเออเพิ่นสิว่าปะแล้วบ่เนาะ
หลาย โดย
เออแต่ว่าบัดนี้ก็พอไปได้
ไป โดย ไปซะมันนี่ว่า
พอไปได้ก็คือเห็นเพิ่นขับฮอดรถพุ่นเนาะบัดนี้แม่นบ่
ขับรถได้
โพดโพเนาะเก่งอีหลีบัดนี้
เก่งเก่งแม่ห้ามอยู่ได้
เออ
จะพาออกว่าว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันไม่ได้เจ็บ
<laughs> แข็งแรงแล้วติ
โดย
แข้งเพิ่นก็บ่ได้เจ็บแม่นบ่
ไม่ได้เจ็บ
เออ
เธอยังย่างเดืองน้อยนึง
อ๋อยามันยามันนั่นน่ะบ่เกี่ยวกันเนาะเพราะพี่น้องอันนั้นมันไข้แน่ได้ล่ะ
โดย
อ่าคือ แข้งนี่ก็บ่ได้เจ็บแล้วเนาะ
บ่ได้เจ็บ
อืมแต่ว่าทางปากเขาได้ซะบัด
ทางปากก็บ่ได้เจ็บ
ปากก็บ่ได้เจ็บ
โดย
อืมแต่ว่าการกินข้าวเป็นได้แม่ เคี้ยวบ่
กินข้าวก็กลืนกินแล้วล่ะ
ยังอื่นเนาะบ่
โดย
ยังบ่ทันเคี้ยวแม่นบ่
ยังบ่ทันเคี้ยว
อืมแต่ว่าคือ อ่าบ่ได้เจ็บแล้วทางปากกันแล้วเนาะ วันที่เจ็ดผ่านไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินข่าวว่าเลื่อนบ่
เออ
อืมทางไอ้เตียงเพิ่นมาส่งข่าวแน่เนาะ
โดย
อืมส่งข่าวว่าเลื่อนเลื่อนนี่คือเป็นมื้อวันหยังแม่บัด
คือว่าวันที่แปดคือว่าแน่นั่นแหละ
วันที่แปดเดือนสิมานี่บ่
โดย
อืม วันที่แปดเดือนสิมานี่คือสิไปอันน่ะ เอ่อทาง อันนี้ก็
ขอนแก่น
ขอนแก่นอีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอืม เอาจังใดก็มีแต่ว่า รอลุ้นรอชมเบิ่งเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ว่าว่าเนาะหาเห็นทางอันน่ะ อ่าทีมงานเนาะอ่ามาอัปเดตเยี่ยมยามอยู่เห็นเพิ่นขี่รถขี่ลาอยู่ข้างข้างนอกพุ่นเอ้าว่า <laughs> เออ เป็นโอ้เก่งแน่ละว่านี่ว่าเนาะ
โดดไหน
อืม ไวอยู่เลยเนาะว่าแล้วก็คืออันนี้น่ะคือแบบ อ่าดีขึ้นไปเมื่อหน้าเนาะจากที่เบิ่งนี่เนาะ
โดย
อืม คือตะกี้น่ะจมเจ็บไปเมื่อหน้า
โดย
อ่าบัดนี้ค่าเพิ่นปิ้นปัวเบิดเป็นเท่าใดแล้ว ดีไปเมื่อหน้าบัดนี้
โดย
<laughs> อ่ามาเมื่อนั้นก็แบบว่ายังใช้ไม้แบบว่าค้ำอยู่
โดย
เดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้เลยเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ใส่แหละ
เออ มีแต่แบบว่าย่างไปเลยเนาะ
ไปเลย
อื ม รถจักรก็ขี่เองเลยเดี๋ยวนี้
ขี่เองเลย
อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาดีใจนำซั่น มีแต่ว่าเพิ่นไป จักโมงแล้วเพิ่นไปนะ
ไปแต่ขึ้นแต่บาทพุ่นได้เพิ่นลงใส่บาท ใส่ข้าวบาทแล้วเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ไป
เออขึ้นมาแต่วัดขึ้นมาแต่ใส่วัดวาดเนาะ
โดยลงใส่บาทเมื่อเช้า
อ๋อ ไปเลย
ไป
ยังบ่ทันมาเลย
ยังบ่ทันได้มาคอยอยู่นอนคอยอยู่
<laughs> คอยอยู่บ่นอนคอยลูกอยู่บ่
โดย นอนคอยอยู่ยังบ่เห็น
เออ
แต่ว่ามาแล้วข่าวดงเห็นกับบ่จัก
โอ้เป็นห่วงอยู่ได้เนาะ
ห่วงได้ลูกไปทางใดก็ห่วง
อ่า อืม โอ้น้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็มีแต่ว่าน่าจะเดินทางเข้ามาแล้วซะเนาะอ่าเพราะว่ามันก็อ่าค่อยค่ำลงมาได้พี่น้องประมาณอ่าบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้สิเข้าสองโมงเลยแหละ
กลับมาแล้ว
อ่ายันกลับมาแล้ว
ยังบ่ฮอด
อ่าแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่าอ่าถ้าทางอ่าน้องหมู่เพิ่นมาพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็ว่าสิเข้ามาหาน้องเพิ่นบัดอ่าบ่อยู่ซ้ำเนาะอืมเออถือไปถือมื้อวันศีลเนาะพ่อพี่น้อง
ถึงเมื่อวันศีล
คันบ่แม่นมื้อวันศีลนี่น้องเพิ่นอยู่อยู่เนาะ
อยู่
อืมอืม
นี่ก็มันหึงแล้วว่าเฮาสิไปบ้านยาพ่อแล้วว่าแม่เห็นบ่พายังให้ไปแล้วผู้เดียวว่าไปเอาเพียงว่า
อืม อื ม
ย่านว่า
หมอเฮายังบ่ทันแข็งแรงเนาะ
โดย
ยังบ่ทันแข็งแรงปานใดเด้พี่น้องยังแบบว่าระมัดระวังอยู่หั้นนะอืม
ไปก่อนว่ามันหึงแล้ว
อืม
หึงอะไรแล้วพุ่นแหละ
โอ้
เอ๊ะเจ็บแห้งๆแล้วมันก็หยุดเลยก็บ่ได้ไปเลย
<laughs> อย่าเลยเนาะมีแต่แบบว่าเอ่อถ้าไปตอนที่ว่ามันยังอันน่ะดีพี่น้องเอ้ยอ่าดีแล้วตอนนี้ก็เลยอ่าคือสิคลายแล้วน้องเพิ่นจึงกล้าไปเนาะอ่าคือสิบ่เจ็บบ่ปวดหยังแหละพี่น้องเอ้ย
อย่าเลย ไปแล้ว บ่ได้เจ็บเพิ่นว่าบ่ได้เจ็บ
อืมปาดออกอันน่ะทางแข้งนี่ก็เป็นจั่งใดอันน่ะเรื่องไผมายิ้มนี่ออกแล้วบ่ยังบ่
เพิ่นตัดแต่มาพุ่นนะ
อืม
เพิ่นตัดแต่อยู่พุ่นโลด
คือบ่ได้ก็แห้งคักแล้วเนาะแม่นบ่
แห้งแล้ว
แห้งคักแล้วมีแต่ว่าอ่าถ้าฮอดมื้อนัดไปใส่แข้วเนาะ
โดย โดย
คือไปใส่แข้วเนาะแม่นบ่
จักไปใส่แขวจักไปใส่หยังเห็นน้องโมว่าจักเพิ่นนัดไปหยังว่ายันยังบ่ทันได้ใส่แขว
เออ
ยันเพิ่นไปเบิ่งอาการอีหยังนี่จัก
โอ้นัดนัดไปเบิ่งอาการเนาะ
ยันแม่นแนวนี้แม่ว่า
อืม
น้องโมว่าบ่ทันได้ใส่ดอกว่าแขวนี่
โอ้คือรอบนี้น่ะ <coughs> นัดไปเบิ่งอาการก่อน
แม่นนั่นแหละ
ถ้าหาก <coughs> ถ้าหากว่าดีเนาะถ้าหากว่าอาการดีนี่คือสิอันน่ะมือมือใหม่พุ่นแหละเนาะ
โดย
อ่ามือใหม่ต้องนัดลงอีกแม่นบ่
โดยยันเพิ่นนัดใหม่อีก
โอ้หลายขั้นตอนเนาะอืมนั่นแหละก็มีแต่ว่าดีใจนำเพิ่นนั่นแหละซะเนาะว่าสิมาเยี่ยมเพิ่นก่อนนะว่า <laughs> อ่าบ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้มาหลายมื้อตั้งแต่พาทางนาสามีนาเพิ่นมาเยี่ยมเบิ่งทางน้องเพิ่นพุ่นแหละ
โดย
อ่าก็เลยว่าเอ้าหาซื้อของฝากของต้อนมาฝากก่อนอืมแต่ว่าคืออ่าตั้งใจอยู่แล้วเนาะอ่าตะกี้เนาะวันที่เจ็ดนี่คือสิฮอดมื้อได้ละเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าทางไอ้เตียงเพิ่นว่าไปปลงศพน่าจะเป็นนั่นน่ะคลิปมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะไปอ่าปลงศพทางอยู่ทางบ้านเนาะอืมเป็นงานดีคือกันพี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านบ่จิตมื้อนั้นก็ได้เอ้าบ่เป็นหยังซั่นอ่ามีแต่ว่าเลื่อนเนาะ
โดย
อ่าเลื่อนฮอดมื้อฮอดยามอ่าก็ถือว่าใครในแล้วบัดนี้ก็ได้ <laughs> อ่ามีแต่เฮือนชานนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าเฮือนชานนี่คือกลางค่ำกลางคืนมานี่บ่มีประตูเนาะ
นี้
อื ม
สาดครั้งทางถึงทางลุ่มก็เอาผ้านี่แหละทาง
อืมปล่อยโล่งเลยเนาะ
เลย
อืมแต่ว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้ซะเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้
ข้าวยังไม่สุก
ยังบ่สุกบ่
ยัง
เอาแล้วอยู่ทางนั้นสิเบิดทุ่งได้ได้แม่เอ้ย
ข้าวหากะก้ม ดำน้ำหลังนี่ดำลา
เออ ข้อหาก็ก้มติ
หากะก้ม
อืมดำดัง แต่ว่าสิออกมานี่เฮ็ดจั่งใดซะแม่สมมุติว่าคือสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ อ่าสิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่คือสิไปเกี่ยวคนเดียวบ่หรือว่าจั่งใด
เดียวคนเดียว ลูกก็อยู่ให้มันอยู่เฮือนไปตัวเอง
คือคือบ่บ่พาวให้เฮ็ดหยังแม่นบ่
บ่ได้ให้เฮ็ด
อืมให้ดีให้เซาคักก่อนเนาะ
โอ้ย
อืม
ให้เฮ็ดก็ไปบ่ได้นะไกลอีหลีได้ลูกเอ้ย
ไกลบ่
ไกล
ออกไปนี่ได้ซะแม่
ย่างไป
ปะ
ไปเฮ็ดกลางเว้นได้ลูก สมมุติว่าเราไปหกโมงนี่ก็แปดโมงพุ่นได้จังฮอด
หกโมงเช้าแปดโมงแลงเอาแปดโมงเช้า
แปด แปดโมงเช้า
เอ อ
ย่างบัดมื้อแลงก็สี่โมงมาก็มืด
โอ้ไกลดีนี่เนาะ
ไกล
ไปทางไหนแม่
ที่แล้วความห่วยไปพุ่นแล้ว
อืมยังสิมีบ้านคนอยู่บ่ไปพุ่นกะ
บ่มีบ้านมีแต่นา
มีแต่นาคนเลยแม่นบ่อืม
โดย
มีหนทางรถจักรไปอยู่บ่
มี
โอ้ยันว่าสิดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นแข็งแรงยังว่าให้
มีก็บ่อันนั้นทางมันโบงอันนั้นมันเป็นห้องเป็นหยังไปบ่ได้ดอก
เอ่อ อืมเป็นห่วงน้องเพิ่นอีกแน่เนาะย้านเจ็บขึ้นมาอีกแฮ่งสิ
โดย โดย
เสียหลายกว่าเก่าอีกแน่เนาะ
โดย
อืม
แม่บ่ได้ให้ไปแล้วปีนี้
อืมบ่ย้านบ่ซะแม่มันเป็นป่าเป็นดอนบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่เป็นเป็นธงนี่แหละ
เออ
เถียงไร่เถียงนาคนมันมีไปจนฮอดนาพุ่น
อืม มีแต่ว่าบัดคนขึ้นมาได้ซะบัดสิมาบ้านเฮ็ดจั่งใดนี่
จ้างรถเขาให้รถเขา
เอาขึ้นเทิงเรือนบ่
โดย
บ่มีราวเข้าเนาะอืมประมาณจักสอบก็แต่ละปี
ปีแล้วนี่ได้สิบหก
สิบหกสอบ
หกสอบก็เขาเจ้าเอาสอบหนึ่งค่ะปั่น
อ้าว อืม บ่ฮอดซาวเนาะเอ
บ่
อ
บ่ฮอดเช้า
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิบหกสอบนี่คือบ่ได้บ่ว่าจักปี
หมดปีนี้ฮะบ่คุ้ม
บ่กุ้มบ่
โดย
อืม ยุบยันว่าขายนำแน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ข้าวสิบหกสอบสิไปขายได้
ย้านแน่เนาะย้านย้านบ่พอกินบ่แฮงแน่เนาะ
มันบ่พอกิน
อืม
ปีนี้แห้งกระเตกถามเขาเจ้าว่าข้าวเป็นได้ได้ปีนี้โอ้ยว่ายันบ่ได้ซ้ำเก่า ดำลาปีใดก็ดำลาลูกมันก็บ่ได้แล้วหมู่
อืม ลำดา
หมู่แล้วหมดเฮาจังดำ
เป็นจั่งใดหมู่แล้วบ่จั่งดำแม่นเป็นจั่งใด
มันบ่มีผู้พาเฮ็ดนี่แหละ
แล้วไผจะคาดไถให้
เพื่อเขาเจ้าแล้วผู้เพื่อลูกลูกแล้วแต่เฮือนเมียเขาผู้เฮือนเขาก็
เออ
ให้เขาไถให้
รอท่า
โดย
รอท่าเขาเจ้า
โดย
จะบอกได้ว่าหลังจากว่าให้ทางอันนั้นเขาเจ้ามาแล้วแม่ไปดำจนเมื่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดละว่าแบบนั้น มันมีเด้แม่เอ้ย <laughs> อ่าดำจนเมื่อยลำพูดแล้วว่าลำเอารถคนว่าซั่น
อ๋อ
<laughs> อ่ามีทางอันน่ะ แม่เฒ่าปีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าบ่มีคนพาเฮ็ด
โอ้ย
อ่าแบบว่าไปลำซอยหน้าเขาจนแล้วอ๋อ
ไปซอยจนแล้วพุ่นแล้วแม่ก็ไปซอยนาเขาจนแล้วมาใส่นาเอง
อืม อืม
ที่แล้วนี่ก็นาสิไปให้นะก็บ่แตกซ้ำผลบ่มีแล้วก็ยา
อื มโอ้ข้าวแต่ละปีบ่บ่ส่ำกันเนาะข้าวนี่เนาะ
บ่
อืมเอาเอาเอาซะแม่เอ้ยมีแต่ว่าสู้ๆกันได้ซะเนาะอ่าสิบหกสอบนี่ก็คำว่ากินนี่ก็ล้นเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าถามว่ากุ้มบ่ก็บ่อยากกุ้มปานใดเด้เนาะอืมถามว่าแบบเออช่วงเฮาบ่มีเงินดีๆใช่ไหมเขาก็บ่กล้าต้องบัดนี้เนาะ
บ่คุ้ม บ่มีก็บ่ขายมันบ่หลาย
เออมีแต่หาแนวอื่นเนาะ
หาแนวอื่น
อืมโดยบ่ได้ก็คือยังยังขาดๆเขินๆอยู่ได้นี่เนาะ
เลย
อ่าในเรื่องแบบอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็ยังแบบว่ามีความเสี่ยงอยู่แต่ละปีนี่ก็ย้านบ่กุ้มเนาะ
ยันบ่คุ้มปีนี้ก็บ่คุ้มหมดเลยเด้
อืม อืมบ่แต่หึงเลย
บ่หากันหมด
อืมเดี๋ยวนี้เด้ซะข้าวเดี๋ยวนี้เด้ซะยังมีกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังกินอยู่
อันนี้คือเป็นข้าวสารเลยแม่นบ่โอ้ยังประมาณจักสอบแม่
บ่ฮอดชอบอันนี้กระถางดำๆนี่แหละ
บ่คันมันเบิดได้สามาแต่ไสซั้น
หายืมหมู่แล้วมัน
ต้องยืมแม่นบ่
เลยยืมหมู่ก็เกี่ยว
โอ้บ่แล้วก็คือมีมีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยอยู่บ่ในเรื่องข้าวโอ้บ่แล้วก็มีแต่เราอ่าหาเองยืมเองเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยหายืมเอง
อืม นอกจากนั้นก็จะเป็นทั้งเรื่องอันน่ะข้าวเรื่องน้ำแน่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่แล้วก็ยังเหลือทางเดียวนั่นเนาะ
เลย
อ่าคือสิ <coughs> กินนี่ก็ถือว่าอีกบ่โดนก็เบิดได้นี่เนาะ
เลย
อืมเรื่องข้าวอันนี้คือข้าวนี่คือข้าวของเราปลูกบ่
เลย
โอ้สิเบิดแล้วนี่เนาะ
มา
เออคิดไว้ว่ามันเบิดแต่หึงแล้วเฮามาอันนั้นนำหลังหั้นนะแหม
บ
เอ่อเอามาซื้อนำหลังหั้นนะข้าวนี่เฮายังบ่ทันซื้อปีนี้เนาะ
ท่านได้ซื้อ
อืมแต่ว่าก็แต่ว่าก็สิซื้อแม่นบ่
สิซื้อคือเก่า
<laughs> ข้าวก็ยังบ่ทันได้สุกติเออ
แต่พอดีลูกก็สิว่ายังกระถางอันนี้ลูกชี้ให้ชอบหนึ่งเขาก็พอดีหมด
เอ อ เออ
ชี้ให้ชอบหนึ่งชอบข้าวเปลือก
เออเออเออโดยโดยพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็อ่าเรื่องข้าวนำแน่นี่ก็สำคัญเนาะอืมสุขภาพร่างกายนี่ก็ถือว่าน้องเพิ่นก็เริ่มเริ่มไข้ๆเข้ามาแล้วพี่น้องพอไข้ได้ก็อยู่บ่เป็นแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วเนาะอ่าไปก็ไปเป็นเวียกดอกพี่น้องเอ้ยอืมมีแต่ว่า รอท่าแม่ก็ได้
เลย
รอท่าทางอาณาลูกมาเนาะ
เราอยู่นะเสียงหลุดเดี๋ยวเบิ่ง บ่แม่น
เอออันนั้นก็คือยังดีที่ว่าเฮามีอันน่ะรถเนาะนี่เนาะ
โดย
อืมยังเหลืออันเดียวแม่นบ่รถนะ
โดย
อืมคันว่าบ่มีรถนี่พอแฮงเนาะพ่อพี่น้องสิไปตะลงตลาดนี่ก็อยากย้านๆอยู่แต่แม่เคยขี่รถไปนำน้องเพิ่นอยู่บ่
ไปอยู่
เอ อเห็นว่าเนาะพ่อพี่น้องพอแบบว่าไปนำกันนะนะอืมมีแต่ว่ามื้ออื่นน้องเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่าต่อไปนี่คือแม่นี่ต้องหาเงินซื้อข้าวแม่นบ่
โดย
<laughs> โอ้เนาะหาคือช่วงนี้ได้ใช่แม่เฮ็ดจังไดหารับจ้างบ่เกี่ยวข้าว
บ่ได้ไปทางใด
อืมคำเขาเบิดได้ซะสิเอาเงินมาแต่ทางใด
ถ้าหมดแม่ก็สิยืมเอาของเขา
ยืมเอาก่อน
ยืมก่อน
เขาออกแล้วจึงกันแทนแม่นบ่
โดยไปก็แดดแห้งอะไรแม่ก็สิบ่ไหว
ชูบ่ได้บ่
โดย
อืมมีแต่ว่าอดซาเกี่ยวของตัวเองให้มันแล้วเนาะ
โดยถ้าเกี่ยวของเอง
อืม อื
แดดแห้งแน่นี่โอ้ยแม่ย่านเป็นวินเป็นลม
ม เคยอยู่บ่แม่ก็มีโรคประจำตัวอยู่บ่
มีหั่นแหละลูกว่า
อืมเป็นหยังแม่
มันเมื่อยมันหยังแม่เมื่อยถึกบ่เมื่อยก็บ่เมื่อย
อืมบัดเมื่อยก็เมื่อยเนาะ
โดย
อืม
บางเทื่อก็แบบเฮาลุกแล้วก็มืดตึ๊บ
มันมึนมึนหน้าเนาะหน้าตามึนเมา
โดย ได้ซึ้งซะก่อนแหละมันมืดเลย
เออ โดยโดย
ซึ้งท่าให้มันไว
อืมอืมอืมก็คือว่าเน้องพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังจังใดก็คอยอ่าเฮ็ดคอยไปเด้อแม่เด้อเนาะหาคอยไปคอยมา
เอา
ก็มีแต่ว่ากระบาบตอนนั้นน่ะ <coughs> เดินทางไปแน่นี่เนาะไปนาไกลครับ <coughs> จ้างเขาก็เป็นจังได๋ใช่ไหมแบบเขาเอานำเท่าไหร่นะ
จักปีนี่
อืมแต่เก่าเด้อ
เขาเอาเพลงไหนเขาอยากได้หลาย
แต่เก่าเท่าไหร่เจ้า
เก้าหกสิบ
หกสิบพันเนาะ
คนหนึ่งคนหนึ่งวันหนึ่ง
อืม
ปีนี้จักเท่าไรเขาเจ้าจ้าง
บ่แบบว่าจ้างเอาเขาเกเขามาให้หั้นนะ
โอ้แกเขามาให้กับบ่แพงดอกก็ทำที่แรกนี่ก็ให้เขาสอบหนึ่งห้าพัน
บ่แพงบ่ ชอบห้าพันได้บ่
โดย
เออ
สอบห้าพัน
โอ้สิบปลายสอบเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือรวมทั้งกันนะเขาปลูกบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อืมเขาปลูกเขาบ่ได้กินแล้วเนี่ยยังเหลืออยู่สิบสี่ สิบ สิบสี่สอบ
โดย
<laughs> โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเอาซะเนาะจังไดก็มีแต่ว่าอ่าเป็นกำลังใจให้ได้อแม่เด้อ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็มาบ่พอน้องเพิ่นซ้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็มีแต่ว่ามื้อหน้าพุ่นแหละอ่ายังสิอ่าไปหาอ่ายังสิมาหาอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเนาะ
โดย
ยี่สิบเก้าก็โอ้ยังเหลืออยู่อ่าหลายมื้อเติบอยู่ได้ซะเนาะ
โดย
อ่าไปนำเขาอ้ายๆเพิ่นคือเก่าเนาะ
คือเก่า
อืมเอาเอาพี่น้องจังไดก็มีแต่ว่ามื้อนี้น่ะว่าสิมาอ่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมยามถามไทยทั้งน้องหมูเพิ่นเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องหมูเพิ่นบ่อยู่ก็ถือเอาโอกาสนี้โอ้ลมคุยกันกับแม่อ่าแต่ว่าคือแม่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าอ่าดีใจหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
โดย
อ่าบ่หนักใจแล้วบัดนี้เนาะ
นักแล้วบัด
อืมคือลูกเต้าอ่ามีความสุขยิ้มได้แม่ก็ยิ้มนำเนาะ
โดย
เออ มีแต่ว่า ตื่นขึ้นมาเห็นหน้าลูกก็มีแต่แบบว่ามีความหวังว่าเออคือสิไปมื้อหน้าเนาะเช้ามื้อหน้า
โดย
คือสิไคคือสิดีขึ้นไปมื้อหน้าก็ เห็นเวียกก็ม่วนแล้วล่ะ
โดย
<laughs> เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเอาจ้ะล่ะ มีแต่ว่าพุ่นแลมื้อหน้าได้อซั่นเด้อแม่เด้อ
โดย
อ่ามื้อหน้าลูกสิมาอ่าเยี่ยมใหม่ยังสิไปเวียกต่ออยู่เด้อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาทางโรงเห็นก็เอาหามาหาก่อนว่า อ่าโดนๆเทื่อได้นี่ว่าเนาะ <laughs> เป็นจังไดทางน้องหมูแต่ว่าเห็นทางคลิปอันน่ะเบาต้าเบาเบียดเพิ่นก็โอ้ขี่รถจักรเว้นๆแล้วเนาะอ่า ถือว่าไปไปด้วยตัวเองก็ได้แล้วเนาะ
โดย
อืมไม่ค่ำนี่คือบ่ได้จับแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้จับ
เอ
ป่าในเจนี่
อ
เพิ่นก็อยู่เจทั้งนั้น
<laughs> เออแต่ว่าเรื่องการอาบน้ำอาบในยังอาบเทิงคือเอา
บ่ ลง
อันนี้ให้ให้ถึกเดี๋ยวบ่น้ำนะ
ให้ถึกสองเถื่อแล้วเด้
ให้ถึกสองเทื่อแล้ว
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังบัดนี้ว่าดีแหละถึกก็ได้แหละเพิ่นเองหั้นแหล้วว่า
เออ เออ อาบน้ำอาบน้ำอยู่นี้เนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าห้องน้ำเนาะ
โดย
ห้องน้ำนี่ยังบ่ทันมีพี่น้องเอ้ยป้าโต เฮ็ดจังไดล่ะ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามาเฮ็ดให้นี่เด้อบ่จิตเด้อว่าซั่นเนาะสุดแต่ว่าอยากเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยสุดแต่ว่าอยากเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่น ก็มีแต่ว่าเต็มที่พี่น้องบ่จิตเองก็ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าอยากให้ทางบ่จิตเองเป็นสะพานบุญให้หรือว่าอยากเฮ็ดบุญร่วมกันกับทางบ่จิตเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่จิตเองก็พร้อมและก็ยินดีเสมอเนาะอ่าที่จะเป็นสะพานบุญให้ จังไดก็มีแต่ว่าหามีหยังมีหยังก็ถามไทยอ่าติดต่อ อ่าทางบ่จิตได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าทางแม่เพิ่นก็สู้ๆเด้อแม่เด้อ
โดย
อ่าหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำต่อเนาะ
โดย
โอเคโอเคเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อเนาะโอเคเอาสบายดีสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอา คือสิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทาง อ่าน้องโมเพิ่นอ่ายังบ่ทันมาเทื่ออ่าจังใดก็ทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าเพิ่นแหละ อ่าสิได้มาหาทางอ่าน้องเพิ่นอีกเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่ามา หาน้องเพิ่นก็เอ้าเพิ่นไปเวียกไปงานของเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอ้าจังใดก็ขอให้ทางคณะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเบิดทุกคู่ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่า ขอมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายหลายที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่อ่าทุกๆคนที่ว่าเคยช่วยเหลือทางน้องโมเพิ่นอ่าตั้งแต่ต้นจนจนฮอดปัจจุบันนี้ตั้งแต่อีหยังอีหยังก็ตามแต่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจะเป็นน้อยหรือหลายจะเป็นน้อยหรือใหญ่ ก็ ล้วนแต่มีความหมายเบิดจังไดก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆขอให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวของเพิ่นอ่าจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อ่าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเบาจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง